กลับมาเจอกันอีกครั้งในเกม deat room อีกรอบ เกมนี้เป็นภาค 2 นะครับผม เกม deat room อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้จะเป็นผ่านด่านใช่ไหมอันนี้ล่ะ น่าจะเป็นโหมดอะไรสักอย่างอ่ะ มี multiplayer ด้วย พัฒนาจากภาคแรกเยอะเลย อันนี้ออกเกม อ๋อ ข้างบนมีอะไร ดูวิดีโอแลกกับ 100 ไอ้สีเขียว ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร Setting เหมือนเดิมนะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ มี2ภาษา ที่สำคัญก็เห็นจะมีแค่นี้ ไม่มีหน้าเมนูอะไรเลยนะ หน้าเมนูจะเป็นแบบนี้แหละ Google Play เกม อ๋อ เซฟเกม มีเลือกตัวละครได้ด้วยเว้ยทุกคน ราคา 1,000 สี่เหลี่ยม สีเขียว ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เข้าเล่นตามด่านแล้วกันนะครับผม อันนี้มีบอก เฮ้ย เก็บระเบิดได้ด้วยเหรอ อ๋อ แต่หน้าจอหนึ่งครั้งเก็บระเบิด อ๋อ หลุดออกมาจากแคปซูลอีกเช่นเคย ตอนแรกก็เป็นการสอนเล่น เก็บระเบิด แล้วก็ ไซเบอร์ อะไร เราโยนระเบิดใส่ไอ้หมอนี่ได้ไหม ไม่ได้ อือหือ ทำไมภาค2มันเลือดสาดขนาดนี้วะ ภาค2 ภาค2อย่างโหด แล้วระเบิดเราไปไหนอะ อ๋อ ระเบิดเรามันก็โดนไอ้เครื่องเมื่อกี้ละ อันนี้หยิบเอาไปไหน กับดักเหรอ วาง เออ เกมภาค2เรามีโอกาสได้ตอบโต้อะ ไม่เหมือนภาคแรกหนีอย่างเดียว สะใจดีว่ะ มาต่อด่านต่อไปเลยแล้วกัน <laughs> สะใจว่ะ เริ่มจะมันละ เก็บได้ไหม เก็บไปเลย ขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราจะวางกับดักไอ้ตัวนี้แหละ วางตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ระดับมันไม่ได้ เก็บไปทั้ง2กล่องเลย อือหือ เราวางซ้อนกันได้ไหม ความสูงมันจะได้แบบ ความสูงมันจะได้เท่า ให้ไอตัวกลมๆมันชนนะ เอ้า ร่วงลงข้างล่าง มาข้างล่างได้ <laughs> มีทางลับว่ะ <laughs> วางยาก วางยาก แต่เราจะไม่ทิ้งความพยายาม นั่นแหละ ชนไปซะ ชน เอ้ย สะใจ ลงน้ำได้ด้วย เดี๋ยวแล้วถ้าเราเอาไว้กล่อง เมื่อกี้มาวางในน้ำมันจะเป็นยังไงวะ อุ้ย เหยียบได้ไหม ไม่ได้ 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 อือหือ เละเลย เละเลย เละไม่เหลือชิ้นดีเลย อะไรเนี่ย เออ เจอกับดักละ ดีเลย เราจะยังไม่ใช้กับไอ้ตัวนี้ เราจะไปใช้กับไอ้ตัวข้างล่าง <laughs> ระเบิดยังไงให้โดนตัวเองด้วย โอ้โห เริ่มอนาจใจ เหมือนจะเหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง ขึ้น ขึ้น อือหือ เราจะไประเบิดตัวไหนดี วางในน้ำเป็นไรไหม ไม่รู้จะวางทำไม โอ้โห มีเยอะเลย เก็บ เก็บให้หมด เก็บให้หมด ผมสงสัยไอ้กับดักนี้มันจะทำลายไอ้ เลเซอร์นี้ได้ไหม เป็นไง อื้อหือ ยิงระเบิดเฉยๆ แต่ทำอะไรไม่ได้ อื้อหือ มันหลบยากขนาดนั้นเลยเหรอ เก็บระเบิด เก็บระเบิด เอาระเบิดไปทำอะไร ยังไม่รู้ แต่เก็บไปก่อน ได้ไงวะ ได้ไงวะ ไอ้นี่บินวนไปวนมาอย่างขยันขันแข็งเลย ลงเบาๆก่อน สงสัยจังเลยข้างบนจะมีอะไร เอ้า เอ้า อะไรอ่ะ งงมาก เมื่อกี้โดนอะไร ข้างบนมีอะไรวะ มันยิงทันที ที่เราเข้าใกล้ ไปอย่างรวดเร็วเลย เก็บให้ครบ ชนซะ อะไรอีกแหละ อะไรยิงมาจากข้างบนนี้ แค่นี้ยังไม่เดือดร้อนพออีกเหรอ แค่นี้ยังทำให้เดือดร้อนไม่พออีกเหรอ ทำไมภาค2มันเถื่อนจังเลยวะ นำวิถีซะด้วย เริ่มจะท้อละ ว่าจะปิดคลิป10นาที 10นาทีจะเล่นจบไหมเนี่ย ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว อุ้ยจะผ่านแล้วนี่หว่า เอา อุ้ยไม่ได้เราต้องเก็บสีเขียวให้ครบ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย มันไม่มีทางวิธีไหนที่พอจะทำลายไอ้เมื่อกี้ได้เลยเหรอ อะไรร่วงลงมาอีกนะ เออ เอาเข้าไป แค่นี้ยังเดือดร้อนไม่พอ รู้สึกเหมือนจะเป็นทางลัดเลย ไปได้ไหม ไม่ได้ ไปไม่ได้ อ่ะ ผ่านด่านเลยแล้วกัน ยิงไม่ทันหรอก เข้าประตูชนะก่อน <laughs> โอเค อีกสักด่านแล้วกันนะ มันดีว่ะ มันดี <laughs> สนุกเลย เก็บไปกล่องหนึ่ง เออ ยังไง ชนกันระเบิดระเบ้อไปครับ เออ นั่นแหละ เอา นึกว่าชนกันหมดแล้ว อือหือ ดีนะมีทางลับเนี่ย มันเข้าไปได้ถึงไหนวะ กระโดดขึ้นได้ไหม อ๋อ ขึ้นมาได้ถึงนี่เลย เก็บระเบิด เอา อะไรเนี่ย วางระเบิด โยนลงไปซะ <laughs> อุ๊ อื้อหือ ไม่รู้ว่าวางลงไปโดนอะไรนะ อ๋อ นี่ไงระเบิดที่เราโยนลงมา อื้อหือ อยากจะเก็บไอ้สีเขียวตรงนี้จังเลย อื้อหือ นั่นโดนระเบิดไปซะ โอ้โห ปีนไปด้วยถือระเบิดไปด้วยโคตรเทพ ไอ้นี่ ตาที่แล้วเราตายเพราะลืมสังเกต เอา ถือระเบิดนานไปไม่ได้เหรอ <laughs> เกือบแล้ว อือหือ เลือดสาดเลย เดี๋ยวตอนลง YouTube ต้องตั้งไว้ว่าไม่ใช่วิดีโอสำหรับเด็กละ ถ้าจะเลือดสาดขนาดนี้นะ เอาไปวาง เอาไปวาง อือหือ เราต้องสละชีวิตทุก การกำจัดศัตรูทุกตัวเลยไหมเนี่ย ขึ้นทางนี้ก็ได้วะ ขึ้นทางนี้ก็ได้วะ เดี๋ยว เหมือนจะนึกอะไรออก เหมือนจะนึกอะไรดีๆออก เอา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อือหือ ทิ้งลงไป นั่นแหละ ทำไมไม่เป็นอะไรวะ ทิ้งลงไป ทำไมไม่เป็นอะไรวะ เรียบร้อย เก็บมาซะเยอะเลย อ๋อ อือหือ ระเบิด ระเบิด ระเบ้อ เอ้ย ระเบิดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ระเบิดไปก่อน มันจะผ่านแล้วล่ะ เรียบร้อย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ถ้ามีเกมอะไรน่าสนใจบางทีผมก็อาจจะมา stream เกมนี้ต่อนะ ปกติ stream ในเพจ Facebook นะครับ บางที คิดว่าสมควรจะย้ายมาละ เพราะนั่นแหละ มีข่าวเรื่อง Facebook จะ เพิ่มอะไรให้เห็นโฆษณามากขึ้น นั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไปละ